Sit down, sit down. Sit down. Hello, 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 hello. Sit down, boy. Sit down.
อันนี้เป๋นคลิปตั้งแต่วันเสาร์ละ สมศรีบ่ได้ลงเนาะ เพราะว่าคลิปมันเยอะ <laughs> ตัดขนหื้อหมูเจ้า ตัดแต่ตรงเท้าแล้วก็ตรงหน้าเนาะ ทุกคนจะว่าหมูอยู่ดึงมันกำดึงนะ <laughs> ต้องตัดเองนะคะ เพราะค่าใจ๊จ่ายมันแพงเนาะ นี่แหละ เวลาเราเลี้ยงหมา เฮาก็ต้องทำหื้อเป๋นทุกอย่างเนาะ สมศรีก็หัดเอาละเจ้า คุณสามีไปไหน คุณสามีเปิ้นเก็บของ เปิ้นเก็บของทิ้ง
ข้างนี้มา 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 ข้างนี้แหละ Good boy. โอเค โอเคไหม โอเค Yes, you have to be okay, okay? <laughs> อันนี้ลูก โอเค
Yes, be good boy.
You good boy, okay? เดี๋ยวเดือนหน้าป๊าป๊าไม่อยู่แล้วนะลูก We have to do for yourself, okay? You know that. อ่ะ โอเคอ่ะ นะ
ตัดไปก็ด่าไป ปะเลาะไปจะน่ะ <laughs> ก็เหมือนละอ่อนแล้วแหละเจ้า มันก็บ่ใค่หื้อเฮายุบ หื้อเฮากำ ยิ่งอายุนักแล้วยิ่งลึกนะ เออ ยิ่งดื้อ ถ้าอายุเยอะแล้วยิ่งดื้อ ถ้าไปร้านก็ตั๋วนึ่งก็ 4-5 พัน ตั๋วละนะ อาบน้ำสระผม ตัดขน รวมแล้วนะ ประมาณ 4-5 พันเจ้า เฮาเลี้ยงเปิ้นแล้ว เฮาก็ต้องดูแลเปิ้นน่ะเนาะ ชีวิตเขาก็เหมือนชีวิตเฮานั่นแหละ หนึ่งชีวิตที่เราต้องดูแล เลี้ยงหมาเนี่ยมันบ่ใจ้ง่ายๆ นะ มันเป๋นภาระนะ <laughs> แต่มันก็แก้ง่อมแก้เหงาได้แหละเจ้า ถ้าใผบ่ฮักแต๊ๆ ถ้าบ่มีความจ๋ำเป๋น อย่าเลี้ยงเด็ดขาด เพราะเขาบ่ได้อยู่ด้วยเฮาแค่ปี๋สองปี๋นะ เขาอยู่กับเฮา 10 กว่าปี๋ปู้นนะเจ้า กว่าจะต๋ายเนาะ ชีวิตหนึ่งชีวิตแหละ ก็อย่างตี้บอก ถ้าบ่ฮักอย่าเลี้ยง ถ้าไม่รักอย่าเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาแล้วต้องเลี้ยงหื้อสุดๆ เลี้ยงจ๋นต๋ายนะเจ้า สมศรีกลับเมืองไทยไม่ได้ก็เพราะสองตั๋วนี่แหละ <laughs> กลับไปอยู่เมืองไทยไม่ได้ก็เพราะสองตั๋วนี่แหละเจ้า รอหื้อสองตั๋วนี้จากไปก่อนถึงจะได้ไปอยู่เมืองไทยอะ พอไปอยู่เมืองไทยแล้วมันฮ้อน อากาศมันฮ้อน เป๋นหมัดเป๋นเห็บเนาะ หมาประเทศนี้มันจะเป๋นหมัดเป๋นเห็บนะเจ้า หมัดตั๋วก็มีนะ บ้านเนี่ย เหมือนเมืองไทย เมืองไทยมันเป๋นหมัดเป๋นเห็บไง จะเอาไปก็แอ่นดู ก็เลย ก็คิดแล้วเนาะ ก็เลย ตั๋วเองก็ยังทำงานหาเงินได้อยู่อี้นะ ก็เลยยังบ่เอาไปเตื้อเจ้า เวลาไปเมืองไทยเตื้อกะทิ้งหื้อแม่ย่ากับน้องสาวเลี้ยงหื้อ ก็เอ็นดูมันเหมือนกั๋นแหละ ขนาดไปอยู่ในฟาร์มในสวนนะ แต่ก็บ่เกยมีหมัดมีเห็บติดมาเลยเจ้า ตัดขนกับมันช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ สมศรีก็จะตัดไปทีละน้อยทีละน้อยเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าคุณสามีมันก็จะไปทำงานต่างประเทศ อ่ะ วิ่งหนีไปป้อไอ้หมู
Come here, sit down. Don't be scared, Mom just cut in your face. Sit down, ลูก sit down. Sit down. Sit down.
Anton, be good boy.
Mom just cut in your face, okay? I not cut your body. ใช่ไหม Yes, your face dirty. <laughs> Anton, come sit here.
เออ ผมหน้าไอ้หมูมันตันตัดสักกำ วิ่งหนีไปปะ เข้าไปอยู่ปื้นเตียงปู้น เอาออกบ่ได้ ก็เลยปล่อยมันก่อน ตัดหื้อแอนสันก่อน เพราะแอนสันทำให้ ยิ่งเฒ่าแล้วยิ่งลึก 10 ปี๋แล้วเนาะ อายุนักแล้วก็บ่อยากหื้อเฮาเยียะหยังนี่นะ ก็ปะล้อเอา ผ่อก้ม <laughs> หัวมุดอยู่ปู้น เอาหัวมุดอยู่ปู้น แอนสันนะ แอนสันจะบ่ตัดขนสั้น เพราะแอนสันนี่เป๋นหมาตี้ขี้หนาว สมศรีจะตัดแค่ตังหน้ามันอันนะเจ้า บ่หันต๋าไง ก็จะตัดแค่ช่วงตังหน้า คุณสามีเปิ้นบ่เกยตัดตังหน้าตังต๋ามันเนาะ มีแต่สมศรีนี่แหละตัดอะเจ้า แต่นางจะกั๋วป้อ แอนสันน่ะ เพราะนางอยู่กับสามีมาตั้งแต่น้อยเนาะ นางจะกั๋ว ถ้าคุณสามีเอ็กใส่นางก็จะเงียบ เสร็จแล้วก็จะปาไปอาบน้ำนะเจ้า สมศรีจะปาแอนสันไปอาบน้ำ ตัดภาพมาตี้คุณสามี คุณสามีเปิ้นก็นั่งเก็บสายฟงสายไฟอะหยังเปิ้น คอมพิวเตอร์เก่าเนาะ อะหยังตี้บ่ใจ๊แกก็จะเอาไปขว้างนะเจ้า มันเยอะเกิน อะหยังแต่ว่าได้จ๋ำอะ นี่แหละคุณสามีตี้บ้าน แต่ก่อนกำเยียะนะเจ้า พักหลังๆ นี้มาก็ต้อง จะหื้อแกเยียะหยังก็ต้องขนมาไว้หื้อแกเจ้า อ่ะ กรุณาเก็บ แล้วก็เอาไปขว้าง ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แกก็จะไม่ทำนะคะ อันไหนตี้ดีใจ๊ อันไหนตี้บ่ดีใจ๊ก็กำ อันไหนตี้ดีใจ๊ก็เก็บไว้ อันไหนตี้บ่ดีใจ๊ก็กำขว้างเจ้า มันเยอะเกินไง บางทีสายฟงสายไฟมันเมินแล้วอย่างเงี้ย สายโทรศัพท์มันนักเกิน แกก็สรรหาซื้อมาเนาะ หื้อแกเก็บทิ้งเจ้า
เราต้องตัดผมหน้าก่อน อ่ะ sit down, sit down. Come on, looking. We be good boy for mom, okay? We finish soon, okay? Come.
อาบน้ำหื้ออี่หมูเสร็จ หื้อแอนสันเสร็จแล้ว อี่หมูก็วิ่งออกมา จับอี่หมูได้พอดี ตัดขนหน้าต่อเจ้า <laughs> เพราะผมหน้ามันได้ตัดกำแต่ตะกี้ คุณสามีเปิ้นตัดบ่ได้นะตังหน้า นอกจากสมศรี นี่แหละเจ้า ชีวิตคนฮักหมาเนาะ เนี่ยจะได้ วันหยุดก็บ่ค่อยได้ไปไหนหรอก อยู่กับหมาเนี่ยแหละเจ้า มันก็ดีไปอย่างนึ่ง สบายใจ๋ดี ค่อยๆ หัด ค่อยๆ เฮียน แต่ต้องทำตั้งแต่น้อยๆ นะ ตัดมาตั้งแต่เฮาเอามาเลี้ยงใหม่ๆ นะเจ้า มันก็จะชิน มันก็จะชินเอา มันจะคุ้นเคย แต่บางทีมันก็จะลึกเอาแหละ เอ็กใส่เอา <laughs> เอ็กใส่หัวไปจ้ะน่ะ พอถอยหลังทีละก้าว ทีละก้าว ถอยทีละน้อย ทีละน้อย เห็นไหม มันจะถอยออกทีละน้อย ทีละน้อย สมศรีก็ดึงออกมา ดึงเข้ามาหา ก็จะลึกหน้อย ต้องตัดมันๆ ถ้าเมินๆ ถ้าตัด 2 เดือนตัดเตื้อนะมันจะลืมนะ ต้องตัดเดือนละครั้งเจ้า <laughs> อี่หมูมันปากนะ มันเงียบ แต่มันจะถอยเอา หัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป๋นเจ้า ตัดขนเสร็จแล้วก็ต้องไปอาบน้ำ นี่แหละเจ้า กรุณากดไลก์กดแชร์หื้อจิมนะเจ้า เพราะว่าอะหยังนี่ คลิปมันบ่ค่อยส่งเนาะ ก็มีหลายคนถามมาว่าสมศรีบ่ได้ลงคลิป ก็ลงทุกวันนะเจ้าคลิปอะ เพราะว่า AI มันปิดกั้น ขอความกรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีจิมเน่อ ขอบคุณเจ้า สมศรีก็จะปาอี่หมูไปอาบน้ำก่อน คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า